กลับมาติดตามกันต่อเลยนะคะสำหรับช่วงสองของรายการ Smart Money ค่ะ Smart Planning วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายและการวางแผนการเงินกับคุณสาธิต บวรสันติสุขค่ะ
เคยมีคนสงสัยนะครับถามผมมาตลอดเลยว่าทำไมคนเราต้องวางแผนทางด้านของการเงิน คำตอบมีอยู่ง่ายนิดเดียวนะครับมีอยู่ประโยคเดียวจริงๆก็คือว่าที่เราต้องวางแผนการเงินนะครับเพราะว่าเมื่อเราเกิดเราก็ต้องแก่แล้วเราก็ต้องเจ็บแล้วเราก็ต้องตายมันหนีไม่พ้นนะครับสี่อย่างนี้มันเป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้นเลยเพราะฉะนั้นคำถามเลยก็คือว่าในเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วล่ะนะครับ ถ้าเราแก่ เราจะอยู่ยังไง นะครับเราลองเราลองนึกถึงตัวเราเองนะครับว่าถ้าเราเกิดเราต้องแก่ นะครับชีวิตในบั้นปลายในชีวิตในวัยเกษียณเราจะอยู่ยังไงบ้าง วิธีนึกนึกง่ายๆนะครับไม่ทราบว่าท่านเคยดูรายการวงเวียนชีวิตไหมนั่นแหละครับคือตัวอย่างที่ดีมากเลยเป็นตัวอย่างชีวิตของคนที่ไม่ได้มีการวางแผนทางการเงินเลยเมื่อไม่ได้มีการวางแผนทางการเงินเพื่อวัยเกษียณตอนแก่ตัวก็จะอยู่อย่างลำบากนะครับต้องอยู่โดยบางทีมีเพื่อนบ้านมันเป็นคนเลี้ยงดูบ้างมีหลานมันเป็นคนคอยเลี้ยงดูบ้างและหลายๆเคสเลยต้องดำรงชีพด้วยการไปขุดหาขุดคุ้ยหาของเก่าๆในขยะมาหารายได้ในการดำรงชีพนั่นคือเมื่อแก่จะอยู่ยังไง อันที่สองนะครับนอกจากว่าแก่แล้วจะอยู่ยังไงแล้วตอนแก่ตัวนะครับคนเราจะเจอเนี่ยก็คือเจ็บบางทีไม่แก่มันก็เจ็บแล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดเราไม่มีการวางแผนการเงินไม่มีการเก็บเงินเอาไว้แล้วตอนที่เราเจ็บเราจะอยู่ยังไง เพราะเรานึกภาพดูนะครับเมื่อสมมติอย่างผมเองประมาณ สี่ห้าสิบ ปีก่อนนะครับหาหมอแต่ละครั้งหลักร้อยบาทเอาอยู่ แต่มาตอนนี้นะครับเป็นหวัดนิดนึงไปหาหมอไม่ต่ำกว่าพันบาทแน่ๆนะครับเคยมีตัวเลขสถิติที่เขาทำไว้เหมือนกันว่าถ้าเราเก็บค่าใช้จ่ายของเราเลยตลอดชีวิตเลยด้านการรักษาพยาบาลนะครับให้ให้พวกเราลองทายดูสองปีสุดท้ายของชีวิตนะครับเราใช้จ่ายในด้านรักษาพยาบาลในสองปีสุดท้ายเนี่ยนะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลตลอดชีวิต คำตอบนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลตลอดชีวิตเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีการวางแผนทางการเงินไว้เลยเมื่อเราเจ็บเราจะอยู่ยังไง นะครับอันสุดท้ายเลยที่อยากจะบอกพวกเราเลยก็คือเมื่อเราตายล่ะ แต่ผมไม่ถามนะครับเมื่อเราตายเราจะอยู่ไงเพราะตอนนั้นเราไม่อยู่แล้ว แต่คำตอบแต่สิ่งที่จะถามก็คือว่าและถ้าเราตายขึ้นมาจริงๆคนที่เรารักนะครับเขาจะอยู่ยังไง หลายๆเคสนะครับเราไม่อยู่ต้องนึกถึงคนที่แก่คนที่ตายเลยเอานึกง่ายๆแค่คนที่ยังอยู่แต่เขาไม่สามารถทำงานได้ละแล้วเขาล้มละลายละอะไรต่างๆเป็นต้น ชีวิตครอบครัวเดือดร้อนหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรารักครอบครัวอยากให้ครอบครัวนะครับมีสุขภาพทางการเงินที่ดีนะครับมีความสุขวางแผนทางการเงินตรงนี้เลยนะครับแล้วระลึกไว้เลยว่า เมื่อเราเกิดเราแก่เราเจ็บเราตายถ้าเราผ่านสามกระบวนการนี้เราจะอยู่ยังไงนะครับคำถามตัวเองจำไว้เสมอเลยถ้าจุดจุดจุดเกิดเราจะจะเกิดอะไรขึ้นและเราจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร
ส่วนวันนี้นะคะเวลาของรายการ Smart Money หมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote ค่ะเรื่องการฝากเวลาไว้กับธนาคารนะคะแล้วก็พูดคุยกันได้ที่ Facebook Smart Money ขีดล่าง Money Channel วันนี้เฟิร์นและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
You can save time, but you cannot bank it.
คุณสามารถประหยัดเวลาได้ แต่คุณไม่สามารถฝากเวลาไว้กับธนาคารได้ นิรนาม